อันว่าการพนันนี่โยม คันคนมีสติมีปัญญา เขาสิบ่ไปข้องเกี่ยว เพราะว่าการพนันนี่ มันเฮ็ดให้ชีวิตของเฮาวอดวาย มีอีหยังก็เสียเบิด อาตมาเคยสังเกตบางครอบครัว เฮ็ดงานอยู่ดีๆบ่มัก อยากไปข้องเกี่ยว ว่าการพนันนี่มันได้มาง่าย ก็เลยพากันไปเรียน เรียนไปเรียนมาก็ขายงัวขายควาย ขายที่ดินขายบ้านขายซอง ผลสุดท้าย บ้านแตกสลายขาดวอดว่ายไปคนละทิศคนละทาง ตำรวจเรียนก็เสียตำรวจ ครูเรียนก็เสียครู พระเรียนนี่ก็เสื่อมเสีย มันมีคติธรรมหนึ่งเพิ่นเว้าไว้ว่า บ้านไฟไหม้เจ็ดเถื่อ ยังบ่สู่การไปติดการพนันตลอดชีวิตของเจ้าของ ฝากไว้ให้คิดขอเจริญพร